ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ นัดนี้เดือดอย่างแน่นอน สอง ช่องการถ่ายทอดสด บี จี ปทุมปะทะกับทางของฝั่งบุรีรัมย์ในศึกไทยลีกเมื่อการนี้ยักษ์เจอยักษ์นะฮะเมื่อถ่ายทอดสดทางช่อง สอง ช่องทางคือ เอ เอส Play และก็ Monomax การแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า บี จี ปทุมปะทะกับทางของสโมสรบุรีรัมย์ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางสองช่องทางคือ เอ เอส Play และก็ Monomax ณ สนาม บี จี Stadium ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทั้งสองทีมในศึกในไทยลีกศึกครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไง H ทู H เมื่อ บี จี ปทุมปะทะกับทางของฝั่งบุรีรัมย์ในช่วงของเย็นวันนี้ เมื่องานนี้ทางของทางฝั่งความเคลื่อนไหวก่อนเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ บี จี ปทุมเปิดรังกระต่ายแก้วรับการมาเยือนของบุรีรัมย์การแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาณสนามทรูบีจีสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play และก็ Monomax โดยกันนี้มาเปิดสถิติในการพบกัน ห้า นัดหลังสุดระหว่าง บี จี ปทุมพบกับทางของฝั่งบุรีรัมย์ปรากฏว่าเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยบุรีรัมย์ชนะไป สอง นัดและก็เสมอกันไปอีกถึง สาม นัดคือวันที่ ห้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์เสมอ บี จี สองต่อสอง ยี่สิบสี่ เดือน เก้า สองพันยี่สิบห้า บี จี ปทุมเสมอบุรีรัมย์ สองต่อสอง สิบเก้า เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์ชนะ บี จี ปทุมไป สองต่อหนึ่ง สิบ เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์ชนะ บี จี ไป สามต่อศูนย์ และก็ เจ็ด เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า บี จี ปทุมเสมอบุรีรัมย์ ศูนย์ต่อศูนย์ ก็เป็นว่างานนี้ H ทู H บอกได้เลยนะฮะว่าหากของฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ทางช่อง Monomax แล้วก็ เอ เอส Play ครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงช็อตวินาทีเมื่อธีรพัฒน์ปรือทองลงสนามครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งควันหลงหลังจากที่คอนเซซัปโปโร บุกไปเยือนถิ่นโอมิยะอาดิจาในการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกสอง ศึกหนึ่งร้อยปีวิชั่นริกฤดูกาลตะวันยี่สิบหกเกมดังกล่าวนอกจากสุภโชคสารชาตินายกทีมชาติไทยจะสร้างผลงานกระหึ่มเวทีญี่ปุ่นแล้วเกมนี้ยังเป็นการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยบนเวทีญี่ปุ่นด้วยเมื่อธีรพัฒน์ปือทองนายกทีมชาติไทยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีมีชื่อออกสตาร์ทที่นั่งมานั่งสำรองในเกมนี้และถูกส่งลงสนามบนเวทีญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกทันทีโดยธีรพัฒน์ปือทองถูกส่งลงสนามนาทีที่ แปดสิบห้า ของเกมลงไปแทนรุ่นพี่ทีมชาติไทยอย่างสุภโชคสารชาติซึ่งวินาทีที่ธีรพัฒน์ปือทองลงสนามครั้งแรกบนเวทีในญี่ปุ่นนั้นก็แฟนๆสาวกคอนซ่าก็ตบมือให้กันอย่าง คึกคืนและก็คืนเคงเลยนะฮะถือว่าน้องคนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นไปตั้งแต่อายุสิบแปดเนี่ยผมว่างานนี้เก่งอย่างแน่นอนนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องอาธีรพัฒน์ปรือทองกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบอลทีมชาติไทยได้เฮเมื่อเทคบอลถูกบรรจุเข้าสู่เกมการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบหก ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ เมื่องานนี้สมาคมเทคบอลทีมชาติไทยเตรียมที่จะกระหึ่มศึกใหญ่ระดับทวีปเป็นครั้งแรกเมื่อมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นณเมืองไอจิและก็เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นเตรียมที่จะจารึกอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาเอเชียเทคบอลได้รับการบรรจุเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันฐานะกีฬาชิงเหรียญรางวัลอย่างเป็นทางการโดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์หลังคณะกรรมการจัดเกมการแข่งขันไอจินาโกย่า สองพันยี่สิบหก ร่วมกับสหภาโอลิมปิกแห่งเอเชียและก็สหพันธ์เทคบอลนานาชาติลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือกันเพื่อจะรับรองให้กีฬาเทคบอลถูกจัดเกมการแข่งขันในรายการอย่างเป็นทางการในประเภทชิงเหรียญโดยทั้งสามฝ่ายยืนยันแล้วว่าจะประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อจะให้การแข่งขันเทคบอลในเอเชียเอเชียนเกมในครั้งนี้ดำเนินการไปอย่างราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จนะพร้อมใช้เวทีดังกล่าวเป็นแรงผลักดันสำคัญในการขยายฐานความนิยมของกีฬาชนิดนี้ในภูมิภาคเอเชียในครั้งนี้ทันทีสำหรับกีฬาเทคบอลเป็นกีฬาที่ผสมผสานกันกับทักษะจากฟุตบอลเข้ากับรูปแบบการเล่นที่คล้ายกับนั่งของเทเบิลเทนนิสและก็เริ่มถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศฮังการีและก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในชาติที่ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติหลังเคยคว้าแชมป์โลกมาแล้วซึ่งการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบหก มีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายนถึง สี่ ตุลาคมซึ่งการบรรจุเทคบอลในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญของวงการการกีฬาและก็เปิดโอกาสให้กับนักกีฬาไทยมีลุ้นในการสร้างผลงานบนเวทีเอเชียอย่างเต็มตัวกันอีกครั้งในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเทคบอลไทยไม่ธรรมดานะไทยแชมป์โลกมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้สิบเท่าเลยนะแชมป์ลีกตัวแทนไทยโกยหนึ่งร้อยล้านศึก ยู เอ ซี แอล ขุมทรัพย์ใหญ่ของอาทีมไทยลีกในครั้งนี้ โดยกันนี้ถ้าพูดถึงฟุตบอลระดับทวีปหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องของศักดิ์ศรีชื่อเสียงหรือว่าโอกาสได้ดวลกับทีมแกร่งจากต่างแดนแต่ความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเงินรางวัล การได้สิทธิ์ลงเล่นรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ของตนแทนจากไทยลีกทำให้สี่ทีมในฤดูกาลนี้รับเงินรวมกันไปแล้วทะลุกว่าหลักร้อยล้านโดยเฉพาะบุรีรัมย์ตุนเม็ดเงินต่อเนื่องจากฤดูกาลก่อนโดยได้รับประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ช่วยเรื่องสำคัญอย่างเช่นค่าเหนื่อยนักเตะการเสริมผู้เล่นการพัฒนาโครงสร้างทีมโดยฤดูกาลปัจจุบันนั้นรับไปแล้วมากกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาทจากการเข้าร่วมและก็ผลงานรอบแรกหากผ่านเข้ารอบต่อไปจะมีเงินเพิ่มอีกประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านบาทลองคิดรวมๆแบบรวบง่ายๆนะฮะตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยได้เงินจาก เอ ซี แอล Elite ไปแล้วอย่างน้อย เก้าสิบสี่จุดสอง ล้านบาทในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยังมีอีก สาม สโมสรไทยที่ลงแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู ได้แก่ราชบุรี เอฟ ซี ทรูแบงคอก และก็ บี จี ปทุม แม้รายการนี้จะเป็นอีกระดับหนึ่งของเกมการแข่งขันแต่เรื่องเงินรางวัลนั้นต้องบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเงินการันตีตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วทุกทีมที่เข้าร่วมจะได้รับทันที สามแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สิบ ล้านบาทไปเลยชนะหนึ่งนัดรับ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเข้ารอบ สิบหก ทีมรับเพิ่มอีก แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือ สองจุดเจ็ด ล้านบาทเข้ารอบ แปด ทีมรับเพิ่ม หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้าจุดสี่ ล้านบาทเข้ารอบ สี่ ทีมรับเพิ่ม สองแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว แปดจุดสอง ล้านบาทรองแชมป์รับเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาทและก็แชมป์รับเพิ่มอีก สองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือราว แปดสิบห้า ล้านบาทรวมแล้วเนี่ยหากว่าทีมใดคว้าแชมป์จะได้เงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทและอย่าลืมตัวเลขนี้ยังไม่ใช่เพดานถ้าทีมไปได้ลึกกว่านี้รายได้ก็พร้อมจะขยับขึ้นไปอีกประเด็นก็คือมันช่วยให้สโมสรสามารถรักษานักเตะตัวหลักไม่ให้ย้ายได้ง่ายๆดึงผู้เล่นคุณภาพเข้ามาเพิ่มลงทุนในอะคาเดมี่เพิ่มเติมและก็ปรับปรุงสนามและสิ่งอำนวยความสะดวกลองคิดดูเปิดตัวเลขระดับโลกนี้ดูจะเห็นว่าฟุตบอลทุกวันนี้ทุ่มเงินมหาศาลมากเลยนะเงินรางวัลแชมป์รายการใหญ่ชิงแชมป์สโมสรโลก สี่สิบ ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์หรือราว เก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทโคปารีเบอร์ตาโดเรส ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิช สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท คอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพ ห้า ล้านดอลลาร์หรือราวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท ซี เอ เอฟ แชมเปี้ยนลีก สี่ ดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และก็ โอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สองจุดห้า ล้านบาท ซึ่งการปรับรูปแบบการแข่งขันเป็น เอ ซี แอล Elite เนี่ยทำให้เงินรางวัลสูงขึ้น และก็ช่วยยกระดับมาตรฐานการแข่งขันให้สูงขึ้นด้วย โดยมีคนวงในวงการพูดเคยพูดเล่นๆนะฮะ แต่ฟังแล้วสะดุดหู ว่ารายได้จากบอลเอเชียอาจมากกว่ารางวัลแชมป์ลีกหลายเท่าตัว การคว้าแชมป์ในประเทศให้เกียรติยศก็จริง แต่ว่ารายได้อาจจะไม่ได้กระโดดเท่ากับการไปเวทีทวีป นี่แหละครับ เหตุผลที่หลายทีมเริ่มตั้งเป้าต้องไปเอเชียให้ได้ มันกำลังส่งสัญญาณนะว่าสโมสรไทยสามารถหารายได้จากนอกเวทีของประเทศได้จริง การไปเล่นเอเชียไม่ใช่แค่โบนัส แต่มันคือความอยู่รอดของสโมสรในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย อันโทนี่สไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ